เนี่ยถ้าจิตเรามีกำลังพอแล้วมันถึงจะเห็นได้ ถ้าจิตไม่มีกำลังพอมันจะยังวนเวียนอยู่ในโลกของความคิด รู้สึกร่างกายนี่ก็กายเรา รู้สึกเวทนาก็เวทนาเรา รู้สึกสังขารก็สังขารเรา รู้สึกจิตนะก็จิตเราอีกนะ อันนั้นเพราะว่าจิตไม่มีกำลัง นะถ้าเราฝึกสมาธิขึ้นมาได้นะจิตเรามีกำลังเนี่ย ตั้งมั่นเรียกว่าจิตมันมีสมาธินะตั้งมั่น พอสติระลึกรู้อะไร มันจะเห็นทันทีว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เรา สิ่งนั้นเป็นของถูกรู้ อย่างแก้วน้ำนี่เป็นของถูกรู้ พวกเราเห็นไหม เห็นแก้วน้ำนี้ไหม ถ้าอยู่ข้างหลังอาจจะไม่เห็น ไม่ต้องชะโงกหรอก แก้วน้ำเหมือนเหมือนกันทุกใบแหละนะ เนี่ยใครเห็นแก้วน้ำเป็นตัวเราบ้าง อาจจะมีนะ แต่ต้องไปหาจิตแพทย์ทันทีเลยนะบ้าแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจิตเราตั้งมั่นเนี่ย มันเห็นทันทีร่างกายไม่ใช่เรา ความสุขความทุกข์ไม่ใช่เรา กุศลอกุศลไม่ใช่เรา มันเหลือจิตเป็นเราอย่างเดียว วิธีที่จะล้างความเห็นผิดว่าจิตเป็นเรานั้นก็เห็นความเกิดดับของจิต จิตเนี้ยเกิดดับอยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะทางใจก็มีหลายอาการ นะเช่นหลงไปคิดเนี่ยเป็นการหลงทางใจ นะหรือบางทีเราทำกรรมฐานแล้วเคลิ้มลงไปเพ่งลงไปอย่างเงี้ย นะเข้าไปข้างใน อันนี้ก็หลงทางใจ บางทีก็หลงไปดูรูป ขณะที่เราไปดูรูปสังเกตไหมเราลืมตัวเองนั่นหลงนะ ขณะที่ได้ยินเสียงลืมตัวเองนั่นหลงนะ เรียกว่าไม่รู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็หลงเมื่อนั้นนะ หลวงพ่อถึงบอกตอนเริ่มต้นนะความรู้สึกตัวสำคัญนะก็คือมีสติไม่หลงนั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกนะ ฝึกให้ได้จิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาแล้วไปเดินปัญญา การเจริญปัญญานั้นจะสั้นนิดเดียวขอให้จิตมันมีพลังพอเท่านั้นการเจริญปัญญาจะไม่ใช่เรื่องลึกลับยากเย็นอีกต่อไปละ ถ้าสมาธิไม่พอแล้วไปเดินปัญญานะ มันจะไม่มีทางประสบความสำเร็จจะเกิดวิปัสสนูปกิเลสขึ้นมา